เปิดเดี๋ยวผมเอาคุณขัดขวางนะ
น้องมานี่
มา มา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 เร็ว ไม่รู้เรื่องนะ เปิดเพื่อเปิดประตูครับผมมีหมายศาลถูกต้องนะ ช่วยเปิดประตูหน่อยนะเจ้าหน้าที่ตำรวจ
หัวหน้าชุด หัวหน้าชุดที่ทำหมายมาค้นนะที่ไอ้ที่เนี่ย ที่ที่ เราต้องนะ
ตำรวจภูธรภาคเจ็ดค้นอาณาจักรกำนันนก สิบห้า จุดโยงฮั้วประมูลขณะที่เลขาปปท.ชี้ทุกจุดมีความเชื่อมโยงกันหมด
ทุกข่าวทุกความรู้สึกกับดิฉันเบญจมาศอักษรนิด
เจ้าหน้าที่ตำรวจสืบสวนภาคเจ็ดพร้อมด้วยตำรวจสอบสวนกลางหน่วยปฏิบัติการพิเศษ อินซีเจ็ด เจ้าหน้าที่ปปท.และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องระดมกำลังเข้าตรวจค้นเครือข่ายนายประวีนหรือกำนันนกโยงพฤติกรรมฮั้วประมูลที่ได้งานจากกิจการรับเหมาก่อสร้างที่มีชื่อกำนันนกเป็นกรรมการบริษัทสองแห่งโดยปูพรมค้น สิบห้า จุดในอำเภอเมือง สิบสาม จุดและอำเภอกำแพงแสน สอง จุด จุดสำคัญซึ่งเป็นที่ตั้งของบริษัทที่มีชื่อกำนันนกเป็นกรรมการซึ่งเป็นกิจการเพ้นปูนก่อสร้างมีรถบรรทุกและรถแบ็คโฮหลายสิบคันพนักงานยังคงทำงานตามปกติ ก่อนเข้าตรวจค้นพนักงานสอบสวนได้ทำการอ่านหมายค้นจากศาลอาญาต่อพนักงานของบริษัทแต่พนักงานบริษัทและรปภ.ไม่ยอมเปิดประตูให้จนหัวหน้าชุดปฏิบัติการพิเศษอินซีเจ็ดสั่งให้ปีนข้ามประตูรั้วเข้าไปพร้อมเตือนว่าจะค้นตัวรปภ.ทุกคนหากยังไม่ยอมเปิดประตูจนสุดท้ายรปภ.ยอมเปิดประตูให้เจ้าหน้าที่เข้าไปค้นด้านในตำรวจจึงเปิดปฏิบัติการตรวจค้นพนักงานทุกคนให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีในการนำตรวจค้นครั้งนี้ นายภูมิวิสารเกษมสุขเลขาธิการคณะกรรมการปปท.ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนว่าวันนี้เป็นการบูรณาการจากหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันค้นหาพยานหลักฐานเอกสารสำคัญที่ใช้ในการจัดซื้อจัดจ้างและเอกสารการฮั้วประมูลซึ่งอาจจะมีการซุกซ่อนอยู่ในบริษัทนี้ หลังจากนี้จะนำหลักฐานที่ได้มาทั้งหมดไปตรวจสอบและประมวลผลเพื่อให้เห็นภาพที่ชัดเจนและทราบว่ามีใครเข้าไปเกี่ยวข้องบ้างเชื่อได้ว่ากำนันนกไม่ได้ลงมือเพียงคนเดียวในภูมิสารยังระบุด้วยว่าวันนี้เกมมันจบลงแล้วคนใหญ่คนโตที่นับถือกันถูกจับหมดแล้วขอให้ผู้ที่เกี่ยวข้องออกมารับสารภาพดีกว่าหากตรวจพบเจออย่างไงก็ไม่รอด
เอ้ยเอ้ย เนี่ยถ้าไม่เปิดเดี๋ยวผมเอาคุณขัดขวางนะ
น้องมานี่
มา มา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 เร็วไม่รู้เรื่องนะ เปิดเพื่อเปิดประตูครับผมมีหมายศาลถูกต้องนะ ช่วยเปิดประตูหน่อยนะเจ้าหน้าที่ตำรวจ
หัวหน้าชุด หัวหน้าชุดที่ทำหมายมาค้นนะที่ไอ้ที่เนี่ย ที่ที่ เราต้องนะ ไม่เปิดใจใจเย็นๆไม่ไม่ไม่ต้องถามเดี๋ยวเปิดประตูก่อนเดี๋ยวพี่อ่านหมายให้ฟังพี่อ่านหมายให้ฟัง การน้อง น้องน้องเป็นเป็นอะไร พนักงานทำเอกสารเอางี้คือคือเจอเจอเราพี่ก็ขออนุญาตแสดงหมายเลยแล้วกันเนาะ นี่คือหมายหมายค้นของศาล
พี่แบงค์มันได้ยินปะ
หมาย เอ็ม หมายจาก เอ็ม กับห้า ให้พี่พันตำรวจโทสุภชัยรองผู้กำกับการสืบสวนหนึ่ง สืบสวนภาคเจ็ดนะ แล้วก็พากำลังเข้ามาตรวจค้นพร้อมกำลัง ค้นเพื่อเพื่อ พบและยึดสิ่งของที่จะเป็นพยานหลักฐานประกอบการสอบสวนโดยไต่สวนมูลฟ้องหรือพิจารณาหรือพบสิ่งซึ่งมีไว้เป็นความผิดหรือได้มาโดยผิดกฎหมายหรือได้ใช้หรือตั้งใจจะใช้ในการทำความผิดนี่นะหมายค้นเลขที่หนึ่งหนึ่งศูนย์ห้าทับสองห้าหกลงวันที่สิบสองกันยานะหมายจากศาลอาญา สี่สี่หนึ่งสอง นะตามนี้
โอเคนะน้องถูกต้องหมดแล้วนะเปิดเปิดได้
อ่า
ทุกข่าวทุกความรู้สึกกับดิฉันเบญจมาศอักษรนิด